สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับอีกครั้งสำหรับ Terraria Diary ในช่วงนี้จะเป็นช่วงของ NPC ซะส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าพวกบอสอะไรนี้ก็ทำหมดแล้ว ทีนี้มันก็เหลือแค่ NPC แล้วล่ะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก monster บางตัวที่ผมอยากจะนำเสนอ ก็จะเอามาพูดถึงกันอีกในอนาคตละกัน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง NPC สาม คน ที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องซะเท่าไหร่นะครับอาจจะแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องเลย แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้กัน นั่นก็คือ NPC Dye Trader Party Girls แล้วก็ Stylist นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันพร้อมๆกันเลยฮะ เรามาเริ่มที่คนแรกเลยครับ Dye Trader ในการที่เราจะได้ NPC คนนี้มานั้น เราต้องมีวัตถุดิบที่สามารถสร้างสีได้ใน Inventory ของเรานะครับ ซึ่งตัววัตถุดิบนั้นมันมีอยู่หลายรูปแบบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด ดอกไม้ หรือแม้กระทั่งปีกของแมลง และก็ต้องมีบ้านว่างอย่างน้อยหนึ่งหลัง หรือว่าหนึ่งห้องก็ได้ และเมื่อนั้น NPC ก็จะโผล่ขึ้นมาเอง ในด้านข้อมูลของเขาคนนี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่นะเขาเป็นผู้ชายเนาะแต่เป็นผู้ชายที่มีรสนิยมการแต่งสีที่แตกต่างจากคนอื่นเขา จะเรียกว่าแตกต่างก็คงจะไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเหนือชั้นกว่าคนอื่นเขานะครับ เพราะตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ชอบเอานั่นมาผสมนี่ เอาอะไรมาผสมอะไรที่ให้เกิดเป็นสีสันใหม่ๆ นั่นเป็นเหตุผลที่เวลาที่เราเนี่ยเอาพืชไม้ที่มีชื่อว่า Strength Plant นะครับ เอามาให้กับ NPC ตัวนี้ ตัวเขาก็จะเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นสีใหม่ให้กับเรานั่นเอง ซึ่งการที่เขามีรสนิยมในการแต่งสี มันก็ส่งผลให้กับการแต่งตัวของเขาด้วย นั่นมันทำให้เขาเนี่ยมีรสนิยมในการมองคนเนี่ยที่แปลกไปจากคนอื่นนะ เขาเนี่ยจะชอบมองว่าอะไรที่มันดูไม่สวยงาม มันจะดูไร้ค่านะครับ เราเนี่ยต้องแต่งตัวให้มันดูรวยเข้าไว้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้เหมือนกับสุลต่านเข้าไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ในด้านพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ชอบอยู่ไบโอมทะเลทรายมากๆ เนื่องจากบ้านเกิดเขาก็อยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งการที่เขาอยู่ในไบโอมนั้น มันก็ทำให้เขาเนี่ยหวนคิดถึงบ้านของเขานั่นเอง ส่วนไบโอมที่เขาเกลียดก็คือไบโอม forest นะครับ เนื่องจากว่ามันทำให้เขาเนี่ยขาดแรงบันดาลใจนั่นเอง ในด้านเพื่อนบ้านที่เขาชอบเนาะ เขาจะเป็นคนที่ชอบ Arms Dealer และก็ Painter เป็นอย่างมาก เนื่องจากเขารู้สึกถูกชะตากับสองคนนี้นะครับ ในด้านของ Painter เนี่ยอาจจะเนื่องจากว่าเขาทำงานเกี่ยวกับสีเหมือนกันอะเนาะ ก็อาจจะชอบกัน แต่ Arms Dealer เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับบ้านเกิดของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ และแน่นอนครับเขาจะไม่ค่อยชอบคนที่ไม่ได้มีรสนิยมเกี่ยวกับสีเหมือนกับเขาเนาะ นั่นทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยชอบ Steampunker สักเท่าไหร่ และเขาจะเกลียดโจรสลัดเป็นอย่างมาก เนื่องจากนิสัยของเขาที่เขาทำตัวเหมือนเป็นผู้ดีอะไรประมาณนี้นะครับ พอมาเจอโจรสลัดผู้ซึ่งเป็นคนที่เฮฮาแล้วก็ล่องลอยไปตามทะเล ไม่ได้อาบน้ำเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันขัดต่อผู้ดีในสายตาของ Dye Trader นะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เขาไม่ค่อยชอบแบบเกลียดมากๆเลยด้วยซ้ำ มันถึงกับว่าในตอนที่โจรสลัดมาเป็น NPC ให้กับเราเนี่ย NPC Dye Trader เนี่ยเขาจะพูดมาเลยนะครับว่าให้เอาโจรสลัดไปอยู่ไกลๆเขาหน่อย เพราะว่ากลิ่นตัวของโจรสลัดเนี่ยมันติดจมูกของ Dye Trader แล้วมันไม่ยอมหายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ คือไปไหนก็ไปเหม็นไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เมื่อ NPC Dye Trader ได้เสียชีวิตลง เขาจะมีโอกาส drop ดาบที่มีชื่อว่า Exotic Scimitar ซึ่งก็เป็นดาบที่ชาว Middle East ชอบใช้กันนะเนาะ โดยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็ไม่ได้เป็นดาบที่ดี แต่ว่าคือถ้าใครอยากจะเก็บเป็นคอลเลกชันก็ตามสะดวกเลยนะครับในเรื่องของสีเนี่ย ก็มีคนดูหลายๆคนที่อยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสี การผสมสีหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมขอรวบรวมข้อมูลอะไรก่อนนะครับ ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเป็นคลิปรวมสีอีกทีนึงนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่ NPC คนต่อไปกันเลยครับ นั่นคือ NPC Party Girls นั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น NPC ที่โลกสวยที่สุดในจักรวาลเทอราเรียเลยก็เป็นได้นะครับในการที่จะได้ NPC คนนี้มานั้น เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มมาเป็น NPC ของเราเอง เราต้องมีบ้านว่าง อันนี้ก็เบสิกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มี NPC คนอื่นเข้ามา นอกจากนั้นแล้ว เราต้องมี NPC ทั้งหมด สิบสี่ คนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือต้องมีพวก guide merchant nurse อะไรอย่างเงี้ยให้ครบ สิบสี่ คน หรือว่ามากกว่านั้น ซึ่งนี่ก็รวมถึง Traveling Merchants แล้วก็ Old Man ด้วยนะครับ และเมื่อทุกอย่างลงล็อก เธอก็จะโผล่ขึ้นมาเอง สำหรับ NPC คนนี้ผมขอพูดเพิ่มเติมในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเกมก่อนละกันเนาะ เพราะนี่ก็คือแรงบันดาลใจในการกำเนิด NPC Party Girl ขึ้นมา นั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Pinkie Pie ในการ์ตูน My Little Pony ซึ่งก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจแบบสุดตัวเลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นผม สีเสื้อ รวมไปถึงดวงตาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าถอดกันมาแบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับสำหรับข้อมูลของ Party Girl เนาะ เธอเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดแบบแง่บวกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็พร้อมที่จะเฉลิมฉลองได้ตลอดเวลาเสมอ แม้ว่าเวลานั้นมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบจัดปาร์ตี้ชอบสังสรรค์กับเพื่อนๆ เธอก็จะมีฉายาเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นฉายาที่คนอื่นเนี่ยให้กับเธอ โดยมีชื่อว่า Party Pooper หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนั่นคือ คนที่มาทำลายปาร์ตี้หรือว่าทำให้งานกร่อยนั่นเอง ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันแปลว่าอะไร เธอก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ มีคนตั้งฉายาให้กับเราด้วยอะไรประมาณนี้ ในด้าน biome ที่เธอชอบเนี่ย เธอจะชอบอยู่ที่ Hollow เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีสายรุ้งเนาะ โอเค ตามนั้นแหละ แต่เธอจะไม่ชอบ สาม biome ด้วยกัน นั่นคือ biome Underground Cavern และก็ The Underworld นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจัดปาร์ตี้ในพื้นที่แบบนี้ได้นั่นเอง ที่พูดมาขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยสามารถจัดปาร์ตี้ได้ แม้กระทั่งอยู่ใน biome หลุมศพนะครับ หรือว่า biome Graveyard ก็ก็แปลกดีแต่ว่าก็โอเคแหละนะ ในด้านของเพื่อนบ้านเนี่ย เธอจะเป็นคนที่ชอบ wizard แล้วก็ zoologist เป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่า NPC สอง คนนี้พวกเขาจะสนุกและก็ชอบมีส่วนร่วมกับปาร์ตี้ที่เธอจัดนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะมีเพื่อนเป็น stylist แต่เธอจะรัก wizard และก็ zoologist มากกว่านะครับ เนื่องจากว่าใครก็ตามที่อยู่ปาร์ตี้กับเธอเนี่ย เธอก็จะรักคนนั้นไปเลย ส่วนคนที่เธอชอบก็คือ stylist เนาะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด เธอเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ merchant สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า NPC คนนี้เนี่ยจะชอบมาทำลายปาร์ตี้อยู่เสมอ ไม่รู้ว่าทำลายปาร์ตี้ด้วยอะไรนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนแก่เนาะเขาอาจจะรำคาญเสียงดังอะไรประมาณนี้ แต่เธอจะเกลียด Tax Collector เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า Tax Collector คนนี้เนี่ยชอบมาทำลาย After Party ของเธอตลอดเลยไม่รู้ทำไม เธอก็เลยเกลียดเข้าไส้เลยนะครับ แต่ว่ากลับกันนะ Tax Collector เนี่ยจะชอบ Party Girl นะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ คือเป็นเฒ่าหัวงูหรือว่าอะไรช่วยบอกหน่อยสิ แล้วก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ เมื่อเธอได้เสียชีวิตลงแล้ว เธอจะมีโอกาส drop Happy Grenade สามสิบถึงหกสิบ ลูก โดยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่สำคัญก็คือเมื่อเราฆ่า Queen Slime แล้ว Queen Slime จะ drop item ที่มีชื่อว่า Sparkle Slime Balloon ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเขียนว่ามันเต็มไปด้วยน้ำอาบของ Party Girl นะครับ โอเคแหละ มันเป็นมีมนะครับที่มาจากคนที่มีชื่อว่าเบลเดฟีน ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ดี ผมจะไม่พูดลงลึกไปกว่านี้ละกัน เอาง่ายๆมันคือมีมนั่นแหละ แต่ว่าถ้าลองคิดในจักรวาลของเกม Terraria ดิ คือ Party Girl ทำไมมีน้ำอาบ ทำไม Queen Slime มีน้ำอาบ ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เอาละมาถึงคนสุดท้ายแล้ว นั่นคือเพื่อนของ Party Girl Stylish นั่นเองนะครับ โดยการที่จะได้ NPC คนนี้มานั้น เราต้องไปที่ถ้ำแมงมุมนะครับ ซึ่งตัวเธอนั้นจะอยู่ในสภาพที่โดนใยแมงมุมหุ้มตัวอยู่ ซึ่งเมื่อเราช่วยเธอได้เนี่ย เธอก็จะกลายเป็น NPC ให้กับเรานะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมเนี่ยไม่สามารถหา footage ได้ เนื่องจากว่าในโลกของผมเนี่ยผมก็มี NPC ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็อีกโลกหนึ่งเนี่ยผมก็ยังหาถ้ำแมงมุมไม่เจอเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆ โดย NPC คนนี้เกิดขึ้นมาได้จากการประกวด NPC Design Contest นะครับ ซึ่งเขาก็ให้แฟนคลับ Terraria เนี่ยมาสร้าง NPC ให้สักคนหนึ่ง และทาง Developer เนี่ยก็จะหยิบไอเดียนั้นมา และก็ให้กลายมาเป็น NPC จริง ๆ นั่นเองสำหรับหน้าที่ของเธอนั้น เธอจะเป็นคนตัดผมให้กับเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเธอยังเปลี่ยนสีผมให้กับเราได้ด้วยนะครับ ให้กลายเป็นสีผมในรูปแบบต่างๆ อาจจะมีการเปล่งประกายอะไรแบบนี้ด้วย ในด้านข้อมูล เธอเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสไตล์ ชอบการ gossip และก็ชอบทรงผมนะครับ และเธอก็ยังมีความสามารถที่จะ make over หรือว่าปรับแต่งสีหน้ารวมถึงทรงผมได้อย่างอัศจรรย์มากเลยนะครับ พอเราย้อนกลับมาพูดถึงว่าทำไมเธอถึงถูกแมงมุมจับนะครับ อันนี้ก็ความจริงผมมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดตอนหลังละกัน แต่ว่าการที่เธอถูกจับโดยแมงมุมเนี่ยทำให้เธอเกลียดแมงมุมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเวลาที่มีคนอยู่รอบๆตัวเธอเยอะๆเนี่ย เธอจะได้ยินเสียงคนที่คุยกันกลายเป็นเสียงแมงมุมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบเป็นโรคกลัวแมงมุมไปเลยอะไรประมาณนี้ และถึงแม้ว่าเธอจะพกกรรไกรไปด้วย แต่กรรไกรก็ไม่สามารถตัดแยงแมงมุมให้ขาดได้นะครับ อันนี้ก็เศร้านิดนึงอะเนาะ ในด้าน biome ที่เธอชอบ เธอจะชอบ biome ocean หรือว่า biome ทะเลเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เธอตัดผมเนี่ย คือมันมีบรรยากาศแล้วก็มีอะไรที่เป็นใจให้กับเธอ สามารถตัดผมได้อย่างมีความสุขนะครับ พอพูดมาสักขนาดนี้แล้วผมอยากจะลองตัดผมข้างๆทะเลเหมือนกันนะ มันอาจจะได้ feel อีกแบบนะครับ หมายถึง feel ร้อนนะฮะ คือ <laughs> อย่าไปตัดผมตอนนี้เลย แต่เธอจะไม่ค่อยชอบ biome หิมะสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเวลาที่อยู่ในหิมะเนี่ย ผมมันจะแข็งตัวนะครับ มันเลยทำให้การสะบัดบ๊อบหรือว่าสะบัดผมพริ้วเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นั่นเอง ในด้านเพื่อนบ้านที่เธอชอบ เธอจะหลงรัก Dye Trader นะครับ ซึ่งเวลาที่เธอมองเขาเนี่ย ด้วยความที่ Dye Trader เขาแบบเป็นผู้ดีเนาะ มันก็เลยดูเท่ ดู look cool ดูหล่ออะไรอย่างนี้ เธอก็เลยตกหลุมรักนั่นเอง และเธอก็ยังชอบ pirate เหมือนกันนะครับ เพราะว่า pirate หรือว่าโจรสลัดเนี่ย ดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูมีความลึกลับดี ฉันก็ชอบเหมือนกัน คือชอบไปหมดนั่นแหละ ถึงแม้ว่าสองคนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ถูกกันก็ตาม แต่เธอจะไม่ค่อยชอบ Tavern Keep หรือว่าคนคุมโรงเตี๊ยมสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขามีหนวดแต่ว่าหนวดเนี่ยมันพะรุงพะรังมาก คือเธอก็อยากจะช่วยตัดเนาะ ตัดหนวดให้มันดูแบบเข้าทรงนะครับ แต่ว่า Tavern Keep เขาไม่ยอม เขาก็เลยไม่ค่อยชอบหน้ากัน แต่ที่แปลกก็คือเธอจะเกลียดกอบบินเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ากอบบินหัวล้านนั่นเอง ก็ได้เหรอ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เมื่อเธอเสียชีวิตจะมีโอกาส drop กรรไกรอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเวลาที่เธอตายเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตอนที่เธอตัวแตกนะครับ ผมกับหัวของเธอเนี่ยมันแยกออกจากกัน ซึ่งมันก็มีคนคิดทฤษฎีนะครับว่าความจริงแล้วเธอเนี่ยหัวล้าน เธอก็เลยเอาวิกมาใส่ แต่ว่าวิกมันอาจจะหลุดง่าย เธอก็เลยมุ่งหน้าไปหาสารที่จะสามารถทำให้ผมเนี่ยมันติดกับหัวได้อย่างง่ายดายนะครับ เธอก็เลยไปที่ถ้ำแมงมุม จึงทำให้เธอเนี่ยติดกับอยู่ที่ถ้ำแมงมุมนั่นเอง ทีหลังนะครับ ใช้กาวตาช้างก็ได้เนาะ คือไม่ต้องไปทำอะไรขนาดนั้นก็ได้ คือมัน <laughs> ไม่ได้ใช่ปะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของ NPC ทั้ง สาม ตัวนี้ หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในช่วงนี้อาจจะลง NPC เยอะสักนิดนึงนะครับ ยังไงก็มาดูกันได้ยาวๆเลยนะ เอาล่ะวันนี้น่าจะขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ